สวัสดีครับ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 30 นะครับพี่น้องก็เป็นวันที่ พ่อกอล์ฟได้เข้า อุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามนะครับ พระอารามหลวง บรรยากาศในงานก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นนะครับ หน้าตาน้องต้นข้าวก็ดูอิ่มเอิบนะครับ ทั้งแม่ ไอซ์แล้วก็ย่านีนะครับ ต่างก็ดูมีความสุขนะครับ ที่ได้ บวชอุปสมบทพ่อกอล์ฟนะครับ พี่น้อง FC ก็ไปให้กำลังใจกันเยอะแยะนะครับ แอดมินเองก็เก็บภาพบรรยากาศ ในบางช่วงบางตอนมาฝาก FC นะครับ ไปชมกันเลยครับพี่น้อง แม่น้องต้นข้าวแล้วก็น้องต้นข้าวย่านีเองก็ดูมีความสุขมากนะครับ ในวันนี้ แอดมินเองก็ขออนุโมทนาบุญครับ ครอบครัวของน้องต้นข้าวด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนตั้งใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับงานนี้ถึงแม้ว่าจะจัดกันแบบครอบครัวนะครับ แต่ทุกคนก็ตั้งใจทำนะครับ พี่น้องเพื่อให้พ่อกอล์ฟได้ บวชอุปสมบทนะครับ ก็เป็นช่วงจังหวะที่ลงตัวนะครับสำหรับน้องต้นข้าวที่ได้บวชอุปสมบทพ่อกอล์ฟนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้องก็ได้พักงานนะครับ FC ก็คงต้องรออีกสักพักนะครับ น้องต้นข้าวก็คงจะ ลงคิวงานให้เราได้รับชมกันนะครับ พี่น้อง ส่วนรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งนะครับ ที่พลาดไม่ได้ก็คือไทยรัฐอวอร์ดนะครับ ก็ร่วมส่งกำลังแรงใจ ช่วยกันโหวตน้องต้นข้าวนะครับ เพราะว่าคู่แข่ง อีกหลายท่านเลยก็มีชื่อเสียงแล้วก็ฐานแฟนคลับ FC เยอะมากนะครับพี่น้อง สำหรับน้องต้นข้าวเองก็ต้องลุ้นนะครับ แอดมินเองก็เอาใจช่วยนะครับพี่น้อง ไม่ว่าน้องต้นข้าวจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลนะครับ สำหรับ FC แฟนคลับก็คงไม่ซีเรียสนะครับ ก็ ต้องให้กำลังใจและก็ช่วยกันเชียร์น้องต้นข้าวกันต่อไปนะครับพี่น้องอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่มีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้น้องต้นข้าวได้เป็นแชมป์ ดวลเพลงชิงทุนนะครับ พี่น้องก็คือครูสลาคุณวุฒินะครับ ก็ได้ติดตามแล้วก็ได้พูดถึงน้องต้นข้าวนะครับ พี่น้อง ครูสลาพูดถึงน้องต้นข้าวยังไงครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ พี่น้อง
ผม
เราจะไปเอี่ยวเดี่ยวเต็งต่ำกันหลังเวทีเลยนะ
ไม่ใช่วงสายยัน
โอ้เหรอครับ
ขอบคุณเจ้าของพวงมาลัยเงินเนาะ ดูใน YouTube เห็นแต่น้องต้นข้าวเขามี วันนี้ผู้ส
ส่วนโปรแกรมงานของน้องต้นข้าวนะครับวันที่ 15 นะครับที่ปทุมธานีนะครับเป็นลูกทุ่งสัญจรนะครับน้องต้นข้าวก็จะได้ร่วมเดินทางสัญจรไปกับ นักร้องรุ่นพี่นะครับที่สังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับพี่น้อง FC ที่ติดตามน้องต้นข้าวก็อย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับ15 พฤศจิกายนนะครับที่ปทุมธานีนะครับพี่น้อง ส่วนวันที่ 22 นะครับ FC จังหวัดนครราชสีมาอย่าลืมอย่าพลาดนะครับที่เซฟวันเด้อพี่น้องเซฟวันสนามดีด้วยนะครับพี่น้องจะได้พบกับน้องต้นข้าวและศิลปินอีกหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอิดอิสรพงศ์นะครับ หรือว่าจะเป็นไผ่พงศธรนะครับน้องแอมชนทิชานะครับน้องกีตาร์นะครับพี่น้องแล้วก็ไข่มุกนะครับแล้วก็นนชานนท์นะครับพี่น้องเราอีกเยอะแยะมากมายนะครับแอดมินก็พูดไม่หมดแล้วครับพี่น้องก็ล้วนแล้วแต่เป็นศิลปินสังกัด ค่ายแกรมมี่โกลด์แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของครูสลานะครับพี่น้อง น้องต้นข้าวก็จะได้มาเยือนโคราชเป็นครั้งแรกนะครับพี่น้อง FC ชาวโคราชก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับย้ำเตือนกันอีกทีนะครับวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับที่ตลาดเซฟวันเด้อพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดกัน ไปให้กำลังใจกันเยอะๆครับพี่น้อง แอดมินเองก็ไม่พลาดเช่นกันนะครับ แอดมินก็ตั้งมุดหมายไว้ต้องไปชมแน่ๆครับพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศในงานนะครับมาฝาก FC ด้วยนะครับพี่น้องแต่ตอนที่น้องร้องเพลงแอดคงจะ ไม่สามารถเก็บภาพในช่วงเวลาที่น้องทำการแสดงได้นะครับเนื่องจากเป็นลิขสิทธิ์นะครับพี่น้องทุกวันนี้อะไรก็เป็นลิขสิทธิ์หมดครับพี่น้องเอ้ย คงจะ ไม่สามารถเก็บภาพในช่วงเวลาที่น้องทำการแสดงได้นะครับเนื่องจากเป็นลิขสิทธิ์นะครับพี่น้องทุกวันนี้อะไรก็เป็นลิขสิทธิ์หมดครับพี่น้องเอ้ย ตลาดเซฟวันก็เป็นสนามปูนนะครับ สนามดีด้วยนะครับพี่น้องบอกเลยว่างานนี้มีสนามแตกนะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นงานฟรีด้วยนะครับ เราเขตอุตสาหกรรมใน เขตจังหวัดนครราชสีมานี่ก็เยอะด้วยนะครับในแถบโคราช แอดมินเองก็ วันนี้แวะมาแจ้งข่าวสารให้ FC ได้รับทราบนะครับก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาชมคลิป ของช่องข่าวชาวบ้านนะครับเป็นช่องเล็กๆช่องนี้นะครับที่นำเสนอข่าวแบบบ้านๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
ค่ะขอบพระคุณพ่อแม่ทุกท่านเลยนะคะที่ได้สละเวลามา
นะครับ
อนุโมทนาบุญกับพ่อนาคนะคะกับพ่อหนู
ใช่ ครับ
แล้วก็วันนี้ขอให้พ่อแม่ทุกท่านได้รับบุญกลับบ้านอย่างเต็มเปี่ยมทุกท่านเลยขอบพระคุณค่ะ
ครับผม สาธุนะครับผมเดี๋ยวทุกท่านนะครับก็ร่วมกัน
ไกลทั้งนั้นเลยย่าวันนี้แบบเขาตั้งใจมาร่วมอนุโมทนาบุญกับพ่อนาคก๊อฟนะคะ หนูรู้ไหมหนูเคยไปร้องงานวัดนะคะพี่ปิง งานวัดงานบวชอะไรเงี้ยไม่เคยเจอพ่อนาคหล่อขนาดนี้
นี่
โอ้ยกันเอง ค่ะขอบพระคุณพ่อแม่ทุกท่านเลยนะคะที่ได้สละเวลามา
นะครับ
อนุโมทนาบุญกับพ่อนาคนะคะกับพ่อหนู
ใช่ ครับ
แล้วก็วันนี้ขอให้พ่อแม่ทุกท่านได้รับบุญกลับบ้านอย่างเต็มเปี่ยมทุกท่านเลยขอบพระคุณค่ะ
ครับผม